คนที่มีสายญาณพญานาคติดตัวมาพร้อมกับจิตสัมผัสพิเศษ จะเป็นอย่างไรกันนั้น มารับฟังกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ หากท่านกดแล้วขอขอบพระคุณมากเลยครับ คนที่มีสายญาณกับพญานาคติดตัวมาพร้อมกับจิตสัมผัสพิเศษ หรือที่เรียกกันว่า Sixth Sense นั้น มีความเชื่อในเรื่องที่ตนเองเป็นลูกหลานพญานาค ผู้ที่เชื่อว่าเกิดมาจากสายญาณพญานาค จะเกิดมาพร้อมจิตสัมผัสพิเศษ หรือที่เรียกกันว่า Sixth Sense และมีความเชื่อในเรื่องที่ตนเองเป็นลูกหลานพญานาคมาเกิดนั้น จะมีประสบการณ์คล้ายคลึงกันตั้งแต่วัยเด็ก และยังมีลักษณะเด่นๆ อันได้แก่ดังนี้ หนึ่ง มักจะฝันเห็นพญานาคอยู่บ่อยครั้ง ลักษณะของพญานาคในฝันจะมีลักษณะเหมือนพญานาคตามบันไดโบสถ์ บางครั้งมีหงอน หรือบางครั้งไม่มีหงอน สอง ไม่ว่าจะไปไหน มักจะมีงูมาปรากฏกายให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง และงูจะไม่เข้ามาทำร้าย มาแนวคุ้มครองเสียมากกว่า สาม หากไปวัดที่มีรูปปั้นของพญานาค จะรู้สึกรักใคร่และรู้สึกอบอุ่นใจเป็นที่สุด สี่ หากได้พบกับรูปปั้นพญานาคตามศาลหรือตามสถานที่ต่างๆ บางครั้งจะเกิดความรู้สึกขนลุกขนชันแบบไม่ทราบสาเหตุ ห้า มักจะได้ธาตุกายสิทธิ์เกี่ยวกับพญานาคราช มณีนาคราช หรือเป็นสมบัติที่พญานาครัก มณีนาคราช หรือแก้วนาคราช ถือว่าเป็นสมบัติประจำตัวของเทวดา เป็นเครื่องประดับที่เสริมบารมี จะมีรูปปั้นพญานาคมาครอบครอง และมักจะชอบแนวแหวนหรือกำไรพญานาค รวมถึงไม้เท้าหัวพญานาค มักจะมีเทพหรือพญานาคตามมาคุ้มครองอยู่เสมอๆ หก หากได้เจริญพระกรรมฐานจนได้ญาณ ก็จะรับรู้ได้ถึงภพภูมิของตนเอง เจ็ด มีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งกับพระพุทธศาสนา ชอบการทำบุญและการสร้างบารมี แปด เป็นคนสนใจหนังสือ สนใจเรื่องราวต่างๆของพญานาค สนใจภาพหรือรูปของพญานาคมากเป็นพิเศษ เก้า ไม่จำเป็นต้องชอบน้ำอย่างเดียว เพราะพญานาคไม่ได้อยู่แต่ในน้ำ อยู่ทั้งบนบก ภูเขา ในถ้ำ แต่เป็นคนที่ชอบสถานที่เย็นๆ เวลาได้สัมผัสน้ำหรือต้นไม้ใบหญ้าจะรู้สึกสดชื่น มีพลัง ผ่อนคลาย นอกจากได้ธาตุน้ำมาเติมเต็มให้ชีวิตมีพลัง สิบ มักจะมีงูมาเยี่ยมเยียนอยู่บ่อยครั้ง หรือเกิดในบ้านที่มีงู และบ้านหลังนั้นมักจะค่อนข้างเย็น ลักษณะที่โดดเด่นของคนที่มีญาณขององค์พญานาคที่พึงสังเกตได้ด้วยตนเองมีดังนี้ หนึ่ง เป็นผู้ที่มั่นคงในพระรัตนตรัย เคารพในพระพุทธศาสนา ชอบปฏิบัติธรรม ชอบในเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพญานาค สอง มีความสนใจใคร่รู้ในเรื่องของพญานาค ภพภูมิพญานาค เมืองบาดาล รวมถึงทิพย์อำนาจของอำนาจจิต เรื่องของกสิณ รวมถึงฤทธิ์อันเป็นพิเศษ สาม มักมีนิมิตต่างๆ เกี่ยวกับพญานาค ฝันได้มณีรัตนะ หรือฝันว่าสัญญาณเก่าที่ผูกพันกับภพภูมิเก่าที่เป็นพญานาค และต้องกลับมาเกิดเพื่อสร้างบารมีในภพภูมิที่เป็นมนุษย์ จากคำบอกเล่าของพระสงฆ์สายปฏิบัติ ท่านกล่าวว่า พญานาคเป็นภพภูมิที่มีอยู่จริง มีถิ่นอาศัยอยู่ชัดเจน เช่น หนองน้ำ ถ้ำ ยอดเขา หรือแม้กระทั่งวิมานในอากาศ อาณาจักรใหญ่ เช่น แม่น้ำโขงที่มีการสร้างภพภูมิใต้บาดาล หรือที่คนทั่วไปเรียกกันว่านครบาดาล นอกจากนั้นแล้ว พญานาคทั้งหลายในระดับบริวารยังออกกระจัดกระจายไปสิงสถิตอยู่ตามเทวรูปต่างๆ เพื่อคอยช่วยเหลือมนุษย์ และมีความเชื่อจากสายญาณพญานาคบางคน กล่าวว่า นาคที่ถือกำเนิดจากไข่จะดำรงชีวิตอยู่ในรูปของงูตามสายพันธุ์ต่างๆ และจะจำศีลจนกว่าจะสิ้นอายุขัย บ้างกำเนิดในสายพันธุ์งูใหญ่ บ้างกำเนิดในสายพันธุ์งูเล็ก เมื่อสิ้นอายุขัย ดวงจิตถึงจะเข้าสู่ภพภูมินาคา นาคที่ถือกำเนิดจากเถ้าไคลจะอุบัติขึ้นและเติบโตในถ้ำลึกหรือถ้ำน้ำ เพื่อบำเพ็ญตบะและทำหน้าที่ปกป้องรักษาถ้ำหรือสถานที่ถือกำเนิดจนกว่าจะมีบารมีเพียงพอจึงละถิ่นเข้าสู่พิภพนาคาเช่นกัน นาคที่ถือกำเนิดจากครรภ์หรือดวงจิตที่เข้าสู่การปฏิสนธิ บ้างไปแฝงอยู่ในร่างกายมนุษย์ บ้างไปแฝงในร่างสัตว์ใหญ่ เช่นช้าง เพื่อบำเพ็ญเพียรเมื่อละสังขาร ก็จะกลับเข้าสู่พิภพบาดาลโดยสมบูรณ์ ส่วนพญานาคที่ถือกำเนิดแบบโอปาปติกะ จัดอยู่ในประเภทที่มีบุญมาก และกระจัดกระจายไปตามเทวรูปใหญ่ๆ ต่างๆ ที่มีคนนับถือศรัทธามากๆ เพื่อปกป้องรักษาพระพุทธศาสนา และมอบพรให้แก่ผู้ที่ศรัทธาอย่างแท้จริง และมีคำแนะนำเป็นเกร็ดเคล็ดลับอีกข้อหนึ่งว่า ถ้าคนบูชาด้วยอาหารคาวหวาน ตบด้วยกิเลสมากเท่าใด นาคบริวารที่ถือศีลบริสุทธิ์จะอยู่มิได้ และจะกลายเป็นนาคชั้นล่างๆ มาสถิตอยู่แทน และอาจจะให้โทษมากกว่าให้คุณ ดังนั้นหากท่านต้องการบูชาพญานาคชั้นสูง ควรบูชาด้วยนม ธัญพืช และผลไม้มงคล หรืออาหารเจเท่านั้น พรใดที่ผู้ขอปฏิบัติด้วยดี ด้วยการบำเพ็ญเพียรถือศีลภาวนามาก่อน อย่างน้อยสามวัน ถือศีลห้าหรือศีลแปด เพื่อชำระร่างกายให้บริสุทธิ์ เพื่อเข้าถึงพญานาคชั้นสูง พรนั้นจะสำเร็จผลโดยพลัน และสิ่งนี้สำคัญที่สุด ขอขอบพระคุณข้อมูลจาก